คุณแป้งล่ำ เป็นอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นล่ะครับคุณแป้งล่ำ มีอะไรให้ผมช่วยหรือไม่
ปลัดจะมาสนใจแป้งทำไม ปลัดไปให้ไกลๆเลยแป้งไม่อยากเห็นหน้า
อ้าว ทำไมล่ะครับ
ไอคนหลายใจ ตกลงปลัดเป็นแฟนกับใครกันแน่ ผู้หญิงในตำบลเราเนี่ยเขาก็บอกว่าปลัดจีบทุกคนน่ะ
ไม่จริงนะครับ
กันปลัดจีบใครบ้างปลัดก็บอกแป้งมาเลย แป้งจะได้ตัดใจ
อะไรนะครับ
แป้งจะได้ตัดใจไง
ตัดใจอะไรฮะ
ยังจะมาถามอีกพูดขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าใจอีกหรือไง
อย่าบอกนะครับ ว่าแป้งชอบผม
ทำไมอ่ะแปลกใจตรงไหนผู้หญิงที่นี่เนี่ยมีใครไม่ชอบปลัดบ้าง ไม่รู้หรือไงว่าทุกวันนี้ผู้หญิงไม่ว่าลูกเขาเมียใครเนี่ยเขาก็จะตบกันตายอยู่เล่า
ตบกันเพื่อ
ก็ตบกันเพื่อแย่งปลัดนะสินี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ
งั้นก็รู้ไปซะ ว่าเขาบอกกันว่าปลัดเนี่ยเป็นคู่มั่นคุณเกสรลูกสาวกำนันบูล
ไม่จริง
งั้นปลัดก็สาบานมาสิ
ผมสาบาน ขอให้ผมตายด้วยคมหอกคมดาบ
ว้าย ปลัดอย่าสาบานอะไรแบบนี้สิคะ
แป้งล่ำเป็นห่วงผมนะครับ
โอ้เปล่าเลยค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีใครเขาใช้หอกใช้ดาบกันแล้วค่ะ ปลัดต้องสาบานว่าขอให้ถูกยิงตาย
แป้ง
แป้งล้อเล่นนะคะแหมหน้าซีดเชียว
แป้งนี่เป็นคนที่มีอารมณ์ขันแปลกๆดีนะครับ
งั้นปลัดชอบใครบ้างปลัดก็บอกแป้งมาเลย ถ้าปลัดมีเจ้าของหัวใจอยู่แล้ว แป้งก็จะได้ไปซะให้ไกลๆอ่ะ
ผม ชอบแป้งล่ำไงครับ
ไม่จริงอ่ะ
จริงครับ
แล้วพี่น้ำอบล่ะ
ผมไม่ได้ชอบน้ำอบ
อย่านะ แป้งเห็นว่าปลัดเนี่ยจีบพี่น้ำอบ แล้วพี่น้ำอบก็บอกแป้งว่ามันจริง
ไม่จริง ผมไม่เคยจีบน้ำอบเลย มีแต่น้ำอบมันมาจีบผม
ไม่ใช่ละ ปลัดมั่วละ พี่น้ำอบเขามีแฟนแล้วแล้วเขาก็รักกับแฟนมากด้วย
ไอ้นายช่างก้านผู้ช่วยชลประทานนั่นน่ะเหรอ น้ำอบบอกไม่ใช่นะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย น้ำอบก็หลอกลวง
พี่น้ำอบจะแต่งงานกับพี่ก้านเร็วๆนี้ ปลัดต้องหยุดมายุ่งกับพี่น้ำอบไม่อย่างนั้น
ไม่อย่างนั้นอะไร
ไม่อย่างนั้น แป้งก็จะไม่พอใจมากๆ
แป้ง ผมไม่ได้มายุ่งอะไรกับน้ำอบ ที่ผมมาหาน้ำอบ ก็เพื่อจะให้เขาเป็นแม่สื่อให้กับเราสองคน
อะไรนะ
ผมชอบแป้งล่ำ ผมมาหาน้ำอบเพื่อให้เขาชักจูงผมมาสนิทสนมกับแป้งล่ำนี่คือความจริง แล้วแป้งล่ำว่ายังไงล่ะ
พระพรหมขีดไว้ไปตามเส้นทางขอพรหมช่วย